ปัจจุบันปัญหาที่พบมากๆนะคะ ก็คือปัญหาการลาออกจำนวนมาก แล้วก็การเบิร์นเอาท์ของคนในองค์กร โดยเฉพาะระดับผู้บริหารนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่เราจะมีวิกฤตโรคระบาดโควิดเนี่ยนะคะ ทุกคนก็ทำงานด้วยความแข่งขันที่สูง แข่งกับเวลา แข่งกับสถานการณ์ ก็มีความเครียดที่สะสมมากอยู่แล้วนะคะ พอเจอความกดดันของวิกฤตนี้เข้าไปนะคะ ก็พบว่าทุกคนนะคะ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เบิร์นเอาท์นะคะ แล้วเกิดการลาออกจำนวนมากอย่างยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็หาคนทดแทนไม่ได้ เวลาเข้าไปทำอบรมในองค์กรนะคะ เราก็จะมีโอกาสเข้าไปโคชชิ่งแล้วก็สอบถามสาเหตุหรือปัญหานะคะ ตุ๊กตาพบว่าส่วนใหญ่นะคะ เขาทำงานโดยที่รู้สึกมีแต่ความกดดัน แล้วก็ทำไปด้วยเป็นหน้าที่ ขาดความเชื่อมโยงนะคะ กับสิ่งที่ทำ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือไม่เห็นคุณค่าของตัวเองในการทำงานนะคะ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ตื่นมาทำงานทำไมนะคะ วันนี้ตุ๊กตาก็เลยอยากจะหยิบยกปรัชญาเก่าแก่ของญี่ปุ่นอันนึงนะคะ ที่เรียกว่าอิคิไกขึ้นมานะคะ สิ่งนี้จะมาสะท้อนและมาพูดถึงความหมายและคุณค่าของการมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่าง ตุ๊กตาเชื่อว่าถ้าทุกคนได้มีโอกาสรับฟังแล้วก็ทบทวนไปด้วยกันนะคะ จะค้นพบการให้ความหมาย การตีความ แล้วก็คุณค่าชีวิตที่เคยขาดหายไปกลับขึ้นมาค่ะ